นายบุญเกิดสิงห์เดชะอายุ33ปี เหตุเกิดเมื่อวันที่10 เมษายน 2568 นะครับ อยู่บ้านกอไผ่โทนตำบลกกดู่อำเภอเมืองจังหวัดเลย ใช้อาวุธข้าวหลามยิงร้อยตำรวจเอกไพโรจน์พรหมอินทร์ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเลยเสียชีวิตขณะเข้าตรวจค้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายโดยคนร้ายได้หลบหนีไปและไม่ทราบชนิดอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ ผมคิดว่าคงทราบแล้วครับว่าเป็น ข้าวหลามประเภทใดนะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังตำรวจ กำลังเร่งติดตามตัวนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ไอ้อย่างเงี้ย ชุดภูธรจังหวัดเลยกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ต้องจัดชุด ไล่ล่า นะครับต้องไล่ล่านะครับ เอาไว้ไม่ได้ เอาไว้ไม่ได้ นะครับเอาไว้ไม่ได้ นะครับ ถือว่าต่อสู้เจ้าพนักงาน ฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ มันจะได้ยับยั้งชั่งใจว่าต่อไปนี่อย่าสู้ นะครับ ผมฝากความหวังไว้ด้วยนะครับ ตำรวจภูธรจังหวัดเลย ให้ติดตามจับกุมไหมเนี่ยนะครับ เอาให้ได้ ท่านเอาให้ได้ทีเถอะ นะครับ ไอ้บุญเกิดสิงหเดชะเนี่ยครับ ถ้าไม่เข้ามอบตัวนะ จัดการด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่หน้า ช่องดำผมนะครับ หรืออาจจะขึ้น หน้าช่อง YouTube นะครับ ชาวบ้านก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยครับ ว่ามันไปหลบหนีอยู่ที่ใดนะครับ ว่ามันไปหลบหนีอยู่ที่ใด คนค้ายาเสพติดตำรวจเข้าไปทำการตรวจค้นใช้ข้าวหลามยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตเลย ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านผู้กองด้วยนะครับถือว่า ชีวิตพวกเรามันแขวนในเส้นได้แขวนอยู่บนเส้นได้นะครับ จะถึงคราวดับวันใดเราก็ไม่รู้ออกไปทำงาน จะได้กลับมากินข้าวบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ กรณีของตำรวจภูธรจังหวัดเลย ก็ต้องทำสำนวนให้มีการต่อสู้ นะครับมีการต่อสู้นะครับจะกอดปั้มกันหรือจะ ใช้ข้าวหลามพ่นใส่กันอะไรกันอย่างไรก็ช่าง ถ้ากรณีเข้าไปทำการตรวจค้นแล้วถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต จะได้5ขั้น5ชั้นยศ แต่ถ้ามีการชกต่อยกอดปั้มกันถือว่ามีการต่อสู้นะครับ น้องเขาจะได้เพิ่มมาเป็น7ขั้น7ชั้นยศนะครับจากร้อยตำรวจเอกก็จะเป็นพันตำรวจตรีพันตำรวจโทพันตำรวจเอกพันตำรวจเอกพิเศษ พลตำรวจตรีพลตำรวจโทพลตำรวจเอก ท่านร้อยตำรวจเอกท่านนี้จะได้ยศพลตำรวจเอก และจะได้บำเหน็จพิเศษ ทายาทเขาก็จะได้ธรรมทายาทได้เป็นนายตำรวจนะครับ น้องทำสำนวนให้ดีๆด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ภูธรเราจะไม่ชำนาญเรื่องทำสำนวน ขอขั้นกรณีพิเศษนะครับ ไม่ต้องรอสำนวนคดีอาญานะครับ ให้ทำเสนอขอมาเลย แล้วก็พอสำนวน คดีคดีชันสูตรพลิกศพเสร็จเรียบร้อย นะครับแล้วสรุป สั่งฟ้องคนร้ายกรณีฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ก็ให้ส่งเอกสารเพิ่มเติมแนบเข้า มาอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เป็นก็สอบถามทางกำลังพล สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่าเขาขอกันยังไง กรณี ร้อยตำรวจเอกท่านนี้เสียชีวิตไปแล้วก็ให้ผู้บังคับบัญชาเซ็น ขอให้ตามแบบ ผมจำไม่ได้ว่าน่าจะเป็นแบบพปผ2มั้งครับถ้ากรณีเขายังไม่เสียชีวิตก็ให้เจ้าตัวเซ็นขอมาเองนะครับ ดูแลเรื่องสิทธิของ ผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยนะครับ ไอ้เรื่องงานศพจัดพิธีงานศพให้สมเกียรติมันก็ไม่เท่าไหร่ อย่าผมห่วงเรื่องสำนวนมากกว่าเพราะส่วนใหญ่ทำกันไม่ค่อยเป็นนะครับ สงกรานต์วันที่13 14 15ผม ไปที่ไร่องุ่นนการดานะครับ ไปที่ไร่องุ่นนการดานะครับ มีครับ มีดก็มีขายที่ไร่องุ่นนการดาฮะสั่งทางเพจฟ้าได้ครับเพจฟ้าของไร่องุ่นนการดานะครับแล้วก็ พระ25พุทธศตวรรษท่านก็สั่งทางเพจไร่องุ่นนการดาได้เลยนะครับ ไม่มีคนมาหาเรื่องผมแล้วครับ ยังไม่มีนะลูก แม่หนูไม่ต้องห่วงครับผมเอาตัวรอดได้นะครับ เอาตัวรอดได้นะครับ ไม่เป็นไรครับมาเนี่ยคนเราบางทีมันก็คิดว่าตัวเองเก่งก็อาจจะอยาก ประลองกำลังประลองฝีมือ <laughs> นะครับ ไม่เป็นไรครับมาผมไม่ค่อยได้ดูคำถามนะครับมัน วันนี้ก็เพิ่งไปแต่งข้าวหลามมาครับเอาข้าวหลามไปแต่งมา3กระบอกนะครับไปแต่งมา3กระบอกได้คืนมา2กระบอกยังค้างที่ช่างตึงร้านปิยะนะครับซึ่งถือว่า เป็นช่างแต่งอาวุธปืน เบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับ ผมบังเอิญได้ลำกล้องมาใหม่นะครับแล้วก็ไปทดสอบแล้วมันก็ติดขัดเนื่องจากสีที่มัน เคลือบสีทองที่เคลือบอยู่ข้างนอกเนี่ย มันไหลเยิ้มเข้าไปในรังเพลิงนะครับทำให้มันติดขัดนะครับมันรัวปุ๊บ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 ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยไปแต่งนะครับไม่นั้นหงุดหงิดใจนอนไม่หลับแล้วครับก็เลยต้องตีไปนะครับเพิ่งจะเสร็จเพิ่งจะเสร็จนะครับ วันนี้ที่ทำงานเขาลดน้ำดำหัวกันไงนะครับ เขาก็แจกเสื้อลายดอกมาให้ผมนะครับเมื่อวานก็ครั้งหนึ่งเมื่อวานของคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจลดน้ำดำหัวกันนะครับวันนี้ก็ของ สำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติเขาลดน้ำดำหัวกันนะครับมาเนี่ย เสร็จแล้วก็ไม่มีประชุมก็รีบตีไปทำข้าวหลามเลยนะครับ ทำข้าวหลาม มันเป็นความชอบผมนะครับเป็นความชอบส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่กลัวใครมาหาเรื่องผมแล้วครับมาก็ยกมือไหว้ผมก็ยกมือไหว้ ยกมือไหว้ไปนะครับบอกผมไม่สู้แล้วครับผมแก่แล้วนะครับผมแก่แล้ว นะครับ ไม่สู้แล้วครับเสื้อตัวนี้นี่เป็นเสื้อ สมเด็จพระเทพ ตอนพระชนมพรรษาครบ60พรรษาครับ ตั้งแต่สมัยผมรับราชการแล้วครับก็ซื้อตัวละ120 บาทครับผมซื้อมา10ตัวนะ <laughs> ซื้อมา10ตัวนะครับก็จะมีเสื้อสีเหลืองแล้วก็เสื้อสีเหลืองบังคับครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้มัน 2XL ไง มันใหญ่แล้วก็ผ้านิ่มดีเนี่ยดีกว่าเสื้อราคาตัวหลายตังค์อีกนะครับ ผมก็ชอบใส่ครับชอบใส่อยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับมี10ตัวนะครับ มี10ตัวเลยนะครับ ก็ใส่แล้วนิ่มดีนะครับนิ่มดีนะครับ แล้วผมเคารพ พระองค์ท่าน อย่างสูงสุดในชีวิตผมด้วยนะฮะ ผมก็จะใส่ ตลอดนะครับ ไปอัดรายการมาครับไปอัดรายการนะครับ ไปอัดรายการของคุณหม่ำโต๊ะเดียวนะครับ ท่านปัญญาคุณปัญญาเจ้าของ Workpoint นะครับเขาประสานเชิญมานะครับ ออกอากาศน่าจะเดือนพฤษภาคมมั้งครับออกอากาศเดือนพฤษภาคมนะครับ ผมใส่เสื้อถูกๆครับมาเนี่ยถูกๆครับมา ส่วนใหญ่ FC ก็จะซื้อให้นะครับไม่ต้องซื้อให้ผมแล้วครับผมมีพอแล้วนะครับมานะครับ มาผมก็จะชอบใส่อันนี้ไม่ให้ใครนะครับเนี่ย นี่ใส่มาตั้ง10 กว่าปีแล้วเนี่ยนะครับ10 กว่าปีแล้วครับ ฝึกยิงข้าวหลามใช่ไหมลูกตั้งแต่อายุประมาณ12 13เนี่ยถ้าจะเป็น นักยิงปืนทีมชาติอย่างเงี้ยหนูก็ฝึกตั้งแต่อายุ12 13นะครับ ได้นะฮะถ้าเล็กกว่านั้นเนี่ย ถ้าใช้ในการป้องกันตัวนี่อาจจะ หลักการฝึกใช่ไหมหลักการฝึกนี่คือหนึ่งเนี่ยต้องเรียนรู้กลไกให้มันคล่องให้มันชำนาญก่อนนะครับ ให้มันชำนาญก่อนนะครับ คือนิ้วไม่เข้าโก่งไกและไม่เหนียวไม่เอาลำกล้องหันไปทางคนนะครับแล้วก็อย่าไปคิดว่า ข้าวหลามกระบอกนี้มีกระสุนไหมต้องคิดว่ามีตลอดเวลานะครับถ้าเป็นแบบ automatic หรือกึ่ง automatic เนี่ยต้องให้ตูดโบคือ magazine เอานิ้วจิ้มไป ใต้ตูดต้องไม่มี magazine บรรจุอยู่นะครับเขาเรียกว่าตูดโบค้างสไลด์แล้วดูในลำกล้องนะครับ ไม่มีกระสุนคาอยู่เขาเรียกว่ารูโบตูดโบรูโบนะครับ แล้วก็ปิด ก่อนจะเหนี่ยวแชะออกไปเนี่ยจะต้องหัน ขึ้นฟ้าหรือลงดินไปนะครับไม่หันไปทางคนนะครับ